สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกนะฮะ โดยเริ่มต้นกันที่ผลของการแข่งขัน premierleague นะฮะ ของทีมใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะฮะ ที่ชนะลีดยูไนเต็ดนะฮะ ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์เลยนะฮะ และอีกคู่ก็เชลซีนะฮะ ก็เชลซีก็ถล่มเวสต์แฮมไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยนะฮะ โอ้โห แต่คู่พลิกล็อกไงก็คือแมนซิตี้นะฮะ เปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ พากลับเป็นทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะฮะ โอ้โห ก็ย่านเป๊ปกวาร์ดิโอลาเสียบอมือเก้าหัวอีกสบนอมาทีเนาะ โอ้โห ไม่น่าคิดเลยนะฮะว่าแมนซิตี้จะแพ้ขนาดนี้นะฮะ แพ้ถึง สอง ประตูต่อศูนย์เลยนะฮะ อย่างซี่ล่ะพี่น้อง บ้านโลกกลมๆเขาบ่ว่าไผนะฮะ บ่เข้าไผออกไผนะฮะ โอกาสมันมีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะฮะ และทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่อยก็มีโปรแกรมนะฮะ จะแข่งในมื้อนี้นะฮะ โดยจะพบกับทางฟูแล่มนะฮะ ซึ่งก็ประมาทบ่ได้ฮะพี่น้องฮะ เพราะว่าย่านบ้านลูกกลมๆนะฮะ มันสิบ่เข้าไว้ออกไปนะฮะ แต่ก็ลุ้นว่าให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮาชนะนะฮะ หลังจากที่อัดอั้นมาโดนนะฮะ แล้วก็เก็บกดมาโดนมาสินี่ก็ขอระบายออกจาก สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ คือเขาเนี่ยนะเนาะ ซึ่งเราเราแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาสามารถรับชมกันได้นะฮะ ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ เฮามีนัดกันได้พี่น้อง ลองคอมเมนต์มาดินนำกันเนาะว่าผลสกอร์ที่คาดไว้เท่าไหร่นะฮะ โดยทางแอดคิดไว้ประมาณ สามประตูต่อหนึ่งหรือว่า สามศูนย์ นี่แหละฮะ ประมาณนี้ถ้ายิ่งได้ฮอดสี่นี่ก็น่าจะโอเคฮะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคิดว่าเท่าใดนะฮะ ลองพิมพ์กันมาเบิ่งเด้อนะฮะ แลกเปลี่ยนนำกันนะฮะ ซึ่งบรรยากาศในการซ้อมเก็บตัวก็โอ้โห เป็นไปด้วยความดุดันแล้วก็มุ่งมั่นด้วยนะฮะ โดยเห็นแต่ละคนนี่โอ้โห ยิงดี เห็นแม็กไกวร์ก็ยิงด้วยแถมเซสโก้ก็โอ้โห ยิงยิงแรงแล้วก็คมดีด้วยนะฮะ และอีกข่าวต่อมานะฮะ โอ้โห ใกล้จะ here we go แล้วฮะ ใกล้จะ here we go แล้วฮะ สำหรับโกลมือหนึ่ง ว่าที่โกลมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ โดยณตอนนี้นะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรากำลังจะยื่นนะฮะ เพื่อซื้อตัวลาเมนนะฮะ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดว่าจะยื่นอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรนะฮะ บวก add-on เพราะว่าค่าตัวของลาเมนนั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะฮะ โอ้โห จังใดก็เอาให้ได้ฮะ คนนี้ฮะ เซฟดีอีหลีฮะ แล้วก็ เด่นใส่เท้าดีด้วยนะฮะคนนี้นะครับ จะได้กระจัดมาฮะจัดมาฮะ แหล่งข่าวยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโนว่าแมนยูไนเต็ดเคลื่อนไหวแล้วก็พร้อมยืนดิ้วนี้แล้วนะฮะ ถ้ายืนก็จะจบเร็วนะฮะคนนี้นะฮะ หวังว่า สิได้มาแทนโอนาน่าละเด้อเนาะ จัดมาฮะจัดมา และที่ข่าวต่อมานะฮะเป็นข่าวขาออกนะฮะ ซึ่งรัสมุส ฮอยลุนก็ใกล้จะได้บทสรุปแล้วนะฮะน่าจะยืมตัวไปเล่นให้กับทางนาโปลีนะฮะ รอแค่เขายืนยันอีกนิดหน่อยนะฮะ ส่วนรายที่สองก็น่าจะเป็น แอนโทนีนะฮะที่มีแนวโน้มสูงมากเลยนะฮะ เพราะว่าเรอัลมาดริดยังคงเจรจาเพื่อดึงตัวแอนโทนีกลับมาร่วมทีมด้วยนะฮะ โดยแอนโทนีก็เตรียมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเรอัลมาดริดก็ยังพยายามหาทางออกเพื่อให้ดีลนี้สำเร็จนะฮะ คาดว่าการเจรจาจะเข้มข้นขึ้นนะฮะอีกในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะฮะ และการตัดสินใจครั้งสุดท้าย ของการยืมตัว หรือว่าจะขายขาดนะฮะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ เพราะว่า เห็นเรอัลเบติสได้ยื่นข้อเสนอสอง สองรูปแบบไว้ให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือการซื้อขาดนะฮะถ้ายืมตัวก็ แล้วมีข้อมีข้อผูกมัดว่าต้องซื้อขาดนะฮะอยู่ที่สี่สิบห้าล้านยูโรอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าหากว่าซื้อ จ่ายสดนี่ก็จะได้ค่าตัวที่ลดลงมาอีกนิดนึงเพราะว่า ทางเรอัลมาดริดเขาเสนอมาที่สองทางเลือกนี้เท่านั้นนะฮะ จากนั้นก็ขึ้นอยู่กับแอนโทนีด้วยฮะแอนโทนีโอเค say yes สิก็ จะได้ง่ายนะฮะ ส่วนทาง และท้ายนี้ก็ขอขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้ว อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนนำกันนะฮะว่าสกอร์ที่คาดไว้ระหว่างแมนยูกับฟูแลมจะเท่าใดนะฮะ จัดมาฮะพี่น้องฮะจัดมาฮะ โดยแอดคิวประมาณสามประตูต่อหนึ่งนี่นะฮะหรือว่า สามศูนย์ พูนสวัสดิ์เลยฮะบ๊ายบาย